วันหนึ่งในโลกเรามี ตำรวจ เป็นเดท่านทีวี แล้วก็มีสองคนนี้ ที่เป็นพ่อลูก แล้วก็รถเขาอยู่นี่ ก็สองคนนี้เขาก็นอนเพราะรถเขาก็อยู่นี่ แล้วพอเช้ามาเลิกอีกเลิกเลิก โอ้ย เอาลูกนอนอยู่เหรอเอ้ยลูกลูก ลูกลูกลูก ครับพ่อ เดี๋ยวพ่อไปทำงาน ลูกกลับไปกับพ่อไหม ไปครับ โอเค เดี๋ยวพ่อพาไป และสองคนนี้ก็ ไปทำงานด้วยกัน ชึบ ก็ขึ้นรถไป ที่ทำงานเขาอยู่ตรงนี้ แล้วเขาให้จอดรถไว้ตรงนี้ แล้วก็สองพ่อลูกเขาก็มา จึ๊บ โอเคลูก มา พ่อถึงที่ทำงานแล้วแต่พ่อไปซ่อมรถก่อน โอเคครับ พ่อไปแล้ว พ่อไปทำ เอ้ยเดี๋ยวพ่อไปซ่อมรถแล้ว นั้นพ่อเขาพ่อไปซ่อมรถ ไปซ่อมรถ แล้วลูกเขาก็มานอนที่ห้องพักของพ่อ แล้วก็นอนตรงนี้ แล้วพ่อเขาก็ทำรถอยู่ตรงนี้ แต่มันไม่มีรถ ก็ไม่เป็นไร พอถึงรถเขาเขาจะเอา มาซ่อม จึ๊บ โอเค ซ่อม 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 จากนั้นพ่อเขาก็ซ่อมอยู่ แล้วลูกเขาก็นอนเล่น เขาก็ดูโทรศัพท์ไป แอบทำเป็นเรื่องนี้สนุกจังเลย แล้วก็อยู่ดีๆ พอ